สวัสดีค่ะ สภาพภูเขาหัวโล้นกินพื้นที่เป็นหมื่นๆไร่ในอำเภอแม่แจ่มและอำเภอกัลยาณิวัฒนาที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือผลพวงที่นายทุนเข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรบนพื้นที่สูง ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นต้นค่ะ แน่นอนนะคะว่าเมื่อป่าหมดนะคะ แหล่งต้นน้ำลำธารก็ค่อยๆเหือดแห้งไปค่ะ
ด้วยการสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรเชื่อว่าการปลูกพืชมหัศจรรย์ชนิดนี้ รวยเร็วเห็นผลไว ไม่ต่างอะไรกับคนถูกหวยรางวัลที่1ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ โดยเฉพาะชาวปกาเกอะญอ ชนเผ่าที่เคยอยู่กิน และเป็นหนึ่งเดียวกับผืนป่า เริ่มเปลี่ยนแนวคิดจากปลูกเพื่อกินเป็นผลิตเพื่อขาย ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ออกทีเกิดต่อที ออกก่อเกิดต่อก่อก็คือสิ่งที่เราได้กินจากน้ำเราต้องรักษา ได้กินจากป่าก็ต้องรักษา ไม่ใช่ใช้จนไม่เหลือหรือดูแลเฉยๆก็คือบรรพบุรุษให้ป้องกันดูแลรักษาแล้วก็ใช้ประโยชน์ที่เหมาะสม ให้สมดุล
ด้วยเหตุนี้สมาคมปกาเกอะญอเพื่อพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยการสนับสนุนของกองทุนสิ่งแวดล้อม ร่วมกับชุมชนในพื้นที่ ออกแบบและวางแนวทางการแก้ปัญหา และพบทางออกที่ดีที่สุดคือ การนำภูมิปัญญาที่เกี่ยวข้องกับการรักษาผืนป่าของบรรพชน มาให้ปกาเกอะญอรุ่นใหม่ศึกษาเรียนรู้การทำฝายชะลอน้ำด้วยวัสดุธรรมชาติที่ง่าย ประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด รื้อฟื้นพิธีกรรมและวางแนวเขตป่าอนุรักษ์ ป่าเดปอ หรือป่าสะดือ เป็นกุศโลบายเพื่อให้เด็กคนนั้น เติบโตด้วยสายตาของการเห็นคุณค่าของธรรมชาติ และจะทำแผนที่การใช้ประโยชน์จากที่ดินจากป่าที่ชัดเจนมากขึ้น นับเป็นต้นแบบของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม จากกระบวนการภายในที่มีประสิทธิภาพ